สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะส่องด่วนๆเขาคุยอะไรกัน อยู่ๆโป๊ปเบลล่าพุ่งติดเทรนด์งานนี้ FC มีฟิน ยังไงจ๊ะ ยังไงคู่จิ้น คุณพี่แม่นายแห่งจักรวาลบุพเพสันนิวาสโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี หลังปล่อยให้แฟนๆปกผู้เชียร์มาหลายปีทำท่าว่าจะเชียร์ขึ้นซะแล้ว หลังล่าสุดคู่นี้เขาอัพไอจีในเวลาใกล้ๆกัน แถมโพสต์ของทั้งคู่ก็แอบมีความหมายที่แฟนๆตีความได้ว่าสื่อถึงกันซะด้วย โดยเบลล่าโพสต์ภาพทางอินสตาแกรมคู่กับน้องหมาสุดคิว พร้อมแคปชั่นว่า คถกลจฮะ ส่วนทางด้านของโป๊ปได้มีการโพสต์ภาพขณะอยู่บนรถพร้อมกับแคปชั่นเป็นอีโมติคอนรูปรถ ทำเอาบรรดาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันยกใหญ่ด้วยความคิดถึง เล่นเอาแฮชแท็ก #โป๊ปเบลล่าพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ